งานเข้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบอสบิ๊กที่พวกเขารู้จักค่ะ ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้เคยทราบข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นเคยประสบอุบัติเหตุ ตอนหลังจากกลับจากคอนเสิร์ตรถตู้เนี่ยชนกับเด็กแว้นเนาะพี่น้องเนาะก็คือชนกับรถมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้อง มามื้อนี้นะคะ มันยังบ่จบค่ะพี่น้อง แม่ของผู้ตายออกมาเรียกร้องนะคะ บอกว่าลูกตายสามเดือนคดีไม่คืบ รถตู้หมอลำดัง ชนใส่ซองแค่หนึ่งหมื่นเนาะพี่น้องเนาะมันมีคลิปเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์นี้และในเหตุการณ์เนี่ยทางประกันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็น่าจะเคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ทางฝั่งของแม่ผู้เสียชีวิตนะคะ ออกมาบอกว่าอืมออกมาแบบบอกว่าแบบนี้นะพี่น้องทางฝ่ายคู่กรณีที่เป็นตัวแทนของนักร้องหมอลำแจ้งว่าทุกอย่างอยู่ที่ตำรวจ แต่ทางตำรวจก็ยังเงียบไม่มีการติดต่อใดๆ ตำรวจชี้ว่ารถตู้เป็นฝ่ายประมาทและได้ลงบันทึกประจำวันไว้ แต่ฝ่ายคู่กรณีไม่เซ็นรับ โดยไม่ให้ได้เหตุผลอะไร และปัดให้ตำรวจจัดการเอง ซึ่งตำรวจก็อ้างว่าฝ่ายคู่กรณียังไม่เซ็นรับประกันจึงไม่สามารถจ่ายค่าชดเชยหรือเยียวยาได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึงปัจจุบันยังไม่มีอะไรคืบหน้า จนลูกชายเสียชีวิตไป หนึ่งร้อย วันแล้ว ตอนนี้รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะครอบครัวตนไม่ได้รับการเข้าช่วยเหลือใดๆ ติดต่อฝ่ายคู่กรณีก็แจ้งให้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว ตนเคยเจรจาค่าเสียหายไป สี่ ล้านบาท คู่กรณีแจ้งว่ามากเกินไป แต่ไม่เคยมีการต่อรองกัน วันนี้จึงอยากให้ดอกเตอร์แก้วช่วยเหลือ ตนอยากได้ความยุติธรรมคืน หัวอกคนเป็นแม่กับการสูญเสียยากที่จะเข้าใจค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนนะคะ อ่า แล้วก็มีคลิปเนาะที่ทาง อ่า หลายๆเพจเนี่ยได้เอามาลงไว้นะคะ สาวโบแบ้ก็คิดว่าเหตุการณ์เนี้ย อ่า มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะที่เพิ่นจะดำเนินการนะคะ ประเด็นก็คือ อ่า ทางเพจบอกว่าประเด็นก็คือแม่ผู้เสียชีวิตบอกว่าตำรวจให้รถตู้เป็นฝ่ายผิด แม่ผู้เสียชีวิตเลยเรียก สี่ ล้านบาท อืม หลายคนก็บอกว่าปวดหัวแทนเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวนี้นะคะ อืม มันก็เป็นเรื่องราวของ กฎหมายแหละพี่น้อง เออ เชื่อว่ามันก็ยังมีขั้นตอนของกฎหมายเนาะ ไม่ว่าใครก็ตามแต่เนี่ย เออ อยู่ๆจะมาเรียก สี่ ล้านเลยเนี่ย มันก็คงเป็นไปบ่ได้ เพราะว่ามันก็ต้องอยู่ในขั้นตอนและกระบวนการของกฎหมายนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่สาวโบแบ้อ่านไปเนี่ย ก็เป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากทางสำนักข่าวเนี่ยได้ลงว่า อ่า ทางแม่คู่กรณีเนี่ยได้ติดต่อไปทางร้อยเวร ทางร้อยเวรก็เลยบอกว่า อ่า คู่กรณียังไม่เซ็นรับ ประกันก็คือยังสั่งจ่ายไม่ได้ ก็คือมันอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วทาง อ่า ถึงถ้าเป็นรถตู้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงเนี่ยมันก็ต้องมีประกันพี่น้องอ่ามันก็ต้องมีประกันรถอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นรถใหม่ก็ต้องมีประกันชั้นหนึ่งทางประกันเนี่ยก็ต้องออกมาเคลียร์แทนอ่าเจ้าเจ้าตัวอยู่แล้วเพราะเจ้าเพราะเจ้าของรถอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นรถที่มีประกันเนาะในความคิดของสาวบัวแบนะคะการที่ผู้ปกครองเนี่ยปล่อยลูกหลานเนี่ยให้มาขับแว้นๆกลางดึกเนี่ยมันก็อาจจะมีความผิดได้เนาะพี่น้องเนาะอืมเราก็ต้องเบิ่งหลายๆเรื่องหลายๆราวหลายๆทางเนาะพี่น้องอืมงานนี้นะคะก็เห็นว่าอ่าทางมันก็สิเกิดเรื่องราวน่าปวดหัวขึ้นนั่นแหละพี่น้องกะทนายเนี่ยได้ทำงานแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะนั่นแหละค่ะคลิปวันเกิดเหตุเนาะพี่น้อง
เสร็จแล้วทีเนี้ย
อืม
พอพอเราชะลอปุ๊บ
อืม
ก็มีรถอีกคันหนึ่งที่เขาแข่งกันนะคะ
อืมรถมาแข่งกันมา
มาชนรถรถของบอสอีก แล้วก็กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะฝั่งที่มีรถไฟกระพริบอยู่
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้คนในรถทุกคนปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเราเราชะลออยู่ค่ะ คนที่ชนรถบอสอ่ะเขามาแรงมากแล้วเขาชนรถบอสแล้วเขาเสียหลักพุ่งไปแถวคอสะพานนะคะตรงนั้นน่ะเห็นเลือดเยอะอยู่
อืม อืม
แต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นยังไงยังไม่ได้สติ
อืม
แต่คนที่กระเด็นมากองอยู่หน้ารถเราเขาชนรถคันนู้นนะคะ แล้วเขาก็กระเด็นมากองอยู่หน้ารถเราตรงนี้เราทำให้เราได้หยุดรถและชะลอ เลยมีรถมามาแบบชนท้ายเรานะคะ เราเราชะลออยู่กันคือมันเป็นน้องเขาน้องก่อนก่อนหน้าค่ะที่ขี่มาค่ะแม่แซมก็ยังพูดกับบอสอยู่เพราะว่าน้องเขาขับแบบขับแบบซูเปอร์แมนนะคะขับแบบหมอบเลยอ่ะ
น่าสิเป็นเขาแข่งมอเตอร์ไซค์บ่ อ
ประมาณสามสี่คันไปเรื่อยๆบอกว่าระวังเด้อพอพูดยังไม่ขาดคำน้องเขาชนเลย
ืม
พอชนเสร็จแล้วก็มีคนมาชนเราอีกต่อค่ะเป็นปั้งปั้งปั้งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามสามคันแบบรวดเลยค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะรถคันเดิมที่ชนน้องกวางนะคะ
นั่นล่ะพี่น้องก็คือ
คนที่ถือโฉนดเป็นเรื่องที่สำคัญ
เป็นคลิปในวันที่เหตุการณ์ที่ว่ามื้อที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเพิ่นประสานงากันบ่ได้ประสานงาดอกเพิ่นจอดอยู่นะคะเพิ่นชะลอรถอยู่นะคะแล้วมันมีรถมอเตอร์ไซค์ที่น้องๆอ่ะขี่ท่าซูเปอร์แมนพี่น้องก็นึกภาพเอาขี่ท่าซูเปอร์แมนน่ะมันสิเป็นจั่งใดมันก็คล้ายๆเด็กน้อยบ้านเราบ่พี่น้องที่ขี่รถตามกันมานั่นน่ะค่ะอืมแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเหมือนจะเป็นคันแรกด้วยซ้ำที่เฉี่ยวกันก่อนที่จะมีคันหลังตามมาชนบอสบิ๊กที่บอสบิ๊กบอกว่าอาการหนักถ้าจำได้คร่าวๆมีอีกคันด้วยที่มีนัตตี้ลงไปช่วยปฐมพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเมื่อเห็นคลิปคลิปนี้แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่ทางช่องข่าวอ่าเอาไปลงเนาะหลายคนก็บอกว่าบอสบิ๊กแสดงเสร็จแล้วกำลังกลับขับมาเจอเด็กแว้นขับแข่งกันมาแล้วมาชนรถบอสบิ๊กค่ะตอนนั้นบอสโจยมนินทร์ยังแวะมาให้กำลังใจบอสบิ๊กอยู่เลยอืม รถวิ่งมาชนไม่ใช่หรอ ตามที่เห็นข่าวตอนนั้นหรือเราดูข่าวผิด คลิปนี้ให้ทนายจัดการเลยบิ๊ก รถเราไม่ชนเขา เขามาชนเราเอง แข่งกันมาเป็นสิบเลย แมนพี่น้องก็คือเรื่องราวเนี่ยนะคะ มันต้องว่าไปกันตามหลักกฎหมายว่าใครกันแน่ที่เป็นคนประมาท ถ้าสมมติว่าเราขับรถแข่งกันมาด้วยความเร็ว บนถนนที่เขาใช้รถใช้ถนนแล้วเราเป็นรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์แล้วขับแข่งกันมาหลายๆคันขนาดนี้เนี่ยอ่ะใครคือคนที่ประมาทเนาะพี่น้องเนาะเออใครคือคนที่ประมาทกันแน่เราต้องไปเบิ่งข้อนี้ให้ดีๆเนาะแต่สาวโบแบจากเหตุการณ์ที่ดูของรถบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็ขับมาดีๆและเพิ่นก็ชะลอและเพิ่นก็ระวังเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะมันมีมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาในท่าซูเปอร์แมนหมอบนี่พี่น้องเสียหมอบนี่พี่น้องหมอบหมอบมาสิหมอบมาขนาดนี้เนี่ยเขาก็ต้องระวังเป็นสาวโบแบก็ต้องระวังว่าโอ้ระวังเด้อน้องเขาแข่งรถกันมาบ่หรือว่าจังไหนบ่คือขับเร็วแท้เอื้อจังซี่ทุกคนมันมีคลิปมันมีเหตุการณ์อยู่แล้วเนาะส่วนที่ว่าจะเลือกสี่ล้านหรืออะไรเนี่ยมันก็อาจจะต้องได้ไปว่ากันที่ชั้นศาลต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอืม บางคนก็บอกว่ามาชั้นรถตู้วันที่แม่แซนไลฟ์สดอยู่คืนนั่นจำได้เด็กแว่นขับมาชนรถที่บอดนางจำได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กทมวัยรุ่นแว่งแข่งรถกันมาแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วถลายมาโดนรถบอสบิ๊กบ้าไปแล้วจะมาเรียกร้องอะไรมีพยานมีกล้องรถด้วยนี่คือข้อดีของการใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์เพื่อปกป้องและเป็นหลักฐานให้ตัวเองที่ดีที่สุด การอัดคลิปมันก็เป็นข้อดีเด้พี่น้องที่เฮ็ดให้เราเนี่ยรอดพ้นหรือหลุดพ้นจากข้อครหาหรือคำกล่าวหาเลยก็ว่าได้ อีกอย่างเรื่องนี้นะคะ หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ หลายคนที่เห็นในเหตุการณ์ในวันไลฟ์สดเนี่ยก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราไม่ผิดเรื่องนี้เหมือนกับจากงานวันวัดดอนใหญ่นะ เราไม่ได้ชนกระเด็น รถของเขามาชนเรา มีคลิปอยู่นะคะ รถตู้ไม่เกี่ยวเลย ย้อนดูเลยค่ะ ถ้าพูดไม่จริง มันจะทำให้คนอื่นเสียหายนะคะพี่น้อง อืม เกี่ยวอะไรเนาะ เด็กมาชนท้าย ไม่ใช่อย่างนี้หรอ ใครปลุกข่าวให้ผู้ใหญ่บ้านเสียหาย อ่า หลายคนก็บอกว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดเนาะ เรื่องนี้จากการจากที่ดูข่าวตอนเกิดเหตุรถลูกชายเขามาชนรถผู้ใหญ่บ้าน เขาฟ้องกลับเสียหายนะคะ อืม หลายคนก็ต่างให้ความเห็นต่างๆนานาเนาะ หลายคนที่ได้ดูคลิปก็เข้ามาให้ให้ความเห็นและแสดงความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป อย่างไรเรื่องนี้นะคะ ที่เป็นข่าวออกมาล่าสุดเกี่ยวกับกรณีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เกี่ยวกับกรณีที่รถตู้เคยประสบอุบัติเหตุ อืม เมื่อครั้งที่อยู่กทมนะ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะคลี่คลายลงเมื่อเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายแล้วนะคะ ไปว่ากันตามกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกหนึ่งกำลังใจค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ